จัดให้ตามคำขอนะเพื่อน ยิงพวกมันเที่ยวพวกมันหยุดไหน หยุดใส โอเค วงหมดวงหมด run boy run run boy run บอกเลย run boy run เอา ลอยน้ำโอเค กูมีสเก็ตบอร์ด โอเคปลอดภัยลดลงแต่หาวงรถ วงหมดวงหมด ไม่ใช่วงรถวงหมด ล่อพวกมัน ผมไม่เห็นนะผมฆ่าไปกี่คนนะเพราะเนื่องจาก อีกด้านหนึ่งของ จอมัน ร้าวนะครับผม และเป็นเส้นดำๆเลย ก็เลย โอ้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 เหมือนกูเห็นใครบางคนเดินไป โอ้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 โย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  โอ้ยตายแล้วตายแล้ว ปึ๊บ เลือด ใช้หมด ถึงแม้จะหมดแล้วแต่กูก็ต้องยอม ปืนกูก็รัวนี่หว่า รัว โอ้โอ้ โอ้ยใหญ่ ว่ากู ไม่ ได้ ไม่รอดผมไม่เห็นนะว่าผมฆ่าไปกี่คนอ่ะอันนี้เรื่องจริงนะครับผมนะผมมองไม่เห็นเลย ฆ่าไปกี่คน โอเค ขอลองหันกลับด้าน5 คนโอเค ทุกคนอยู่ใส โอ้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  มึงอย่า มึงอย่ามึงอย่ากูสังเกตพวกมึงทุกเมื่อ ปืนกูรัวและมีกระสุนเยอะ รันโบยรัน ของ ก่อน มันเริ่มยิงกูแล้ว ปึ๊บ เขตปลอดภัยลดลง แจ็คเป็นกากอย แจ็ค เดี๋ยวหาเหยื่อเลย มา เหยื่ออยู่ไหนจะกูชนให้หมด โอ้โห กูจะหาเยอะ นี่ไงกูเห็นเลยอะไรชน อะไรผ่านไปตรงหน้า ต้องขอข้างไว้สุดข้าง กระสุนอย่างเยอะกับปืนนี้เห็นเลย เปล่า รถทีเดียวเต็ม แล้วออกจากตรงนี้ยังไง ออกยังไง ออกจากตรงนี้ยังไง อ๋อกดตรงนี้โอเค ของ ต้องแลกกับลูกซอง กระสุนหมด ไม่รอดไม่รอด ขอพันแผลก่อน โอเค
มันเป็นนี้เหรอ
200โอ้ ของดี กระสุนดูกระสุน โอเค นี่ผม นี่อะไรวะ
เฮ้ยรถอันนี้
ว้า ปืนรัวตอนนี้ Yes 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 ว้ายออกออกออกไปก่อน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 ดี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  เป็นไงครับ เป็นไงครับไอ้น้อง กูวิน
ทุกคนทำให้เราผ่าน
เย้
ขอบคุณค่ะ แต่อย่างน้อยในเกมนั้นก็ยังเป็นของเราอยู่ดีอะ
เย้ กูวิน
โอ้ย
โอเค ขอจบคลิปนะครับผมนะบ๊าย